ว่าใหม่ว่าใหม่ว่าใหม่ว่าให้มาว่าให้มีดูเลยเอาว่าว่าว่า เอาว่าว่าก่อนว่าทำว่าให้มีดู เอาว่าทำว่าให้มีดูอีกทีหนึ่งทำว่าทำว่าให้มีดู เอาว่าว่าเอาว่าว่าว่าเอาว่าว่าว่า เดี๋ยวว่าว่าให้มีดูก่อนว่าว่าให้มีดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเอา ว่า <laughs> ทำว่าเองดิทำว่าเองดิเอาเอาว่าเองทำว่าเองเอา ว่าเอง เอาว่าเอง เออว่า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 นะทำว่าเองทำว่าเองไม่ต้องให้เย้าทำ นะทำให้ดูทำให้ดูเอาว่าว่าว่าให้ เอาว่า เอาว่า เอาว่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 าเองเร็วว่าเองให้ยอดดูก่อนเร็วว่าเองให้ยอดดูก่อนเร็ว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 เดี๋ยวยอดให้มีมาหาเร็ว ไม่เล่นแล้ว
กอเอ๋ยกอไก่ เขียนเขียนกอไก่ก่อนเร็วเขียนกอไก่ให้ยอดดูก่อน ขอไข่อยู่ในร้าวอุ้ยใครวาดรูปวะ โอ้เขียนช่วยเนี่ย โอ้เขียนช่วยเนี่ยไหนไหนไหนวาดรูปอะไรเนี่ยโอ้ รูปอะไรวะ อุ้ย ประตู นะรูปอะไรใครวาด ใครวาดรูปเนี่ย โนวาดเหรอ วายเอาเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนเขียนให้ยอดดูใหม่เอาเขียนให้ยอดดูใหม่เอา วาดวาดให้ยอดดูใหม่เอาเขียนดีๆเขียนดีๆเอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เอา เอาเขียนดีๆเอา เอาเอ้ยวาดจับดีๆดิหนูจับดีๆสิ เอาหนูจับดีๆก่อนเอา
ทำไมต้องทำเสียง إلا الله محمد رسول الله لا อิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิ ซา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 เรียกมีดิ ซา ซาบอกมีไปดูหนังกันนี่บอกมีไปดูหนังกันพูดดิ นี่นี่มองกล้องเลยมองกล้องบอกมีไปดูหนังกัน ไอ้ซา ไอ้ซาไอ้ซาบอกมีก่อนบอกมีไปดูหนังกัน ไม่เก่ง
เอาเหรียญหายแล้วเบ้
ยอดยอด อ้าว
ชี้ด้วย
<laughs> ไม่ต้องชี้มันก็รู้เด้ ใส่นี่ใส่นี่ นี่เก่ง อยากให้ได้สิ
อ่ะโบะโบะโบะ หยอดเลยหยอดเลย
เด็กว่ามันใส่ได้ปะ เก่งเก่งเก่ง <laughs> นี่
อ่ะ
โอ้โหเก่งเก่งเก่งเอายอด เก่ง เอายอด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  ตอนดี ตอนดีดีสิ เฮ้ย หัวน้อง รถไฟปูนปูน รถไฟปูนปูน มาเนี่ย นะครับเด็กดื้อครับเด็กดื้อจะโดนอย่างนี้แหละครับ เด็กดื้อจะโดนอย่างนี้แหละไปไหน ไหนเหงาอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีเหรอ เด็กดื้อจะเดินอย่างนี้แหละครับ
ระวังคุณมาเข้าตูดนะจ๊ะ
นะครับ เด็กดื้อครับ โอ้โหสงสารเด็กดื้อจังครับ พานเป็นเด็กไปเลย โอ้โหสงสารเด็กดื้อจังเลยครับไหนไปดูเหงาดิเหงาไม่มีเหรอ ไหนเหงาอยู่ตรงนู้นเปล่าไปดูดิเหงาอยู่ตรงนู้นเปล่าตรงนู้นอ่ะ เดินไปดูดิ นี่ครับกำลังเดินไปดูไอ้เหงาครับ กำลังเดินไปดูไอ้เหงาครับ ไอ้เหงาอยู่ตรงไหนวะ
แล้ว
ไอ้เหงาอยู่ตรงไหน กำลังเดินไปดูไอ้เหงาครับ ไอ้เหงาอยู่ไหนครับ ไอ้เหงา
ไงเหงา
นู่นไอ้เหงาอยู่นี่นี่เองโอ้โห
บอกที่เหงาไปไหนมา เจ้าบอกมาว่าไปไหนมา อยากไปไหนมา
ดูครับคนขยันแห่งปีครับ วาดรูปอะไรอยู่ครับ พูดมาวาดรูปอะไรอยู่ครับ ไหนครับวาดรูปอะไรอยู่ครับ วาดรูปอะไรอยู่ครับ เอาวาดให้ดูดิ ช้า ทำอะไรเนี่ยช้าช้า มองกล้องก่อน ดูครับ <laughs> สวยมากเลยครับ ไอ้ช้าวาดสวยมากเลยครับ